ขายสิบบาท
ครับ
เขาบอกว่าพี่ญา หนูขายที่อื่นน่ะหนูขายแพงกว่าสิบบาท แต่ถ้ามาอยู่กับพี่ญาหนูขายแค่สิบบาทก็พอ เพราะหนูอยาก ให้หมู่สิบหกอยู่ข้างบ้านเรา
ครับ
ก็คือเราอยากช่วยเหลือเพื่อนข้างบ้านด้วยอันนี้ข้อหนึ่งข้อสองคือน้ำจิ้มเขาอร่อย ข้อสามราคาไม่แพง
ครับ
วันแรกหนูขายได้กี่ร้อยไม้ ห้าร้อยไม้ ห้าร้อยไม้แป๊บเดียวหมด แล้วเขาขายเนี่ยไข่มันนะเอก ไข่ไม้ละสิบบาท แล้วพี่พี่ญาก็เลยบอกว่า
ครับ
เขาบอกว่าเขาจะเอาลูกชิ้นมาย่างได้ไหม
ครับ
เขาบอกพี่ญาพี่ญาบอกว่าไม่ให้ย่าง เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมครับ
เพราะพี่เอกย่างอยู่
ไม่เป็นไรพี่
<laughs> ไม่ใช่ คือพี่ญาบอกว่าอยากให้มีคนละอย่างให้เผื่อแผ่กัน
อ๋อครับ ครับ
ไม่ใช่ว่ามีร้านเดียวกูจะเอามันทุกอย่างมันไม่ได้
ครับ
น่ะ
เอกเอาจริงเลยเอกเฮ้ยเอกฮะ
น่าจะต้องมีอีกไม้หนึ่งแล้ว
นี่ค่ะ
อ่ะจ
<laughs>
นี่ค่ะพี่
ริงๆ
เอานี่มา
อ่า
ค่ะ
เอามาตะเวน ตะเวนแดก เอาไอ้นี่ให้มันครบไปเลยทั้งแดกทั้งสามแดก ตะเวนแดกพี่เอกพี่เอก ชาแนล <laughs> เอามามา เป็นไง
อร่อยจริง
น้ำจิ้มอร่อยจริง
คือสามปากนะ
จริงจริง
อร่อยจริงครับ
เออ
อ่า
มากค่ะ
แซ่บ
คือน้ำจิ้มนะพอเรากินเพราะว่ามันมันมันมีรสชาติในปากคาอยู่เลย
อ่า ร้านอะไรร้านอะไร
ร้านปลาหมึกย่างแม่
ถ้าวันหนึ่งลูกค้าคอมเมนต์มาพี่ญาร้านปลาหมึกย่างร้านนี้ไม่อร่อยเลย
เด็ดมาก
หนูจะยินดีออกจากโรงงานนี้ไปไหม
ได้เลยค่ะ
หนูพร้อมที่จะ
พร้อมเลยค่ะ
ฟังคำติชมไหม พร้อม
พร้อมค่ะ
อันนี้คือมีสองสูตรเหรอครับ
อ่า
สองสูตรค่ะ
น้ำจิ้มคือผสมกัน
แล้วแต่ลูกค้าค่ะถ้าต้องการซีฟู้ดอย่างเดียวหนูก็ใส่ซีฟู้ด
อ๋อ อ๋อผมเคยเหมือนเคยกินแถวพะยอมแบบเนี้ย
ถ้าผสมหวานนิดนึง
เอาไป
แถวพะยอม
อ่า แล้วรู้
มันมีสองสูตร
หนูรู้สึกยังไง ไม่เคยขายได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยแล้ววันหนึ่งเนี่ย ชั่วโมงเดียวขายได้ห้าร้อยไม้นี่หนูหนูรู้สึกยังไงบอกพี่ยา
งงมากค่ะ งง หนูงงมากเลย วันนั้นแดดร้อนมาก ลืมร้อนเลย
ลืมร้อนเลย
อันนี้จะขายวันอะไรบ้างครับพี่ยา
ก็ขอมาทุกวัน
ขายทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันเลยเหรอครับ
ขายทุกวัน พี่ญาให้มาทุกวัน
พี่ยาให้โอกาสก็เลยมาทุกวันเลย
แล้วหนูจะทำสิ่งดีๆเพื่อคนรอบข้าง
ใช่ค่ะ
นะ
ใช่
หนูจะส่งต่อ
ใช่
ด้วยการให้
ให้หนูเป็นคนให้อยู่แล้วด้วย หนูเป็นคนชอบช่วยเหลือคนนี่หนูก็เลี้ยงมาตั้งแต่แปดขวบ
นะแล้วก็ อืม ไปคนไหน คนไหน
ทุกอย่างถึงเวลาบุญนำส่งเองเนาะ
ใช่บุญมันมาเองพี่ญาก็บอกไม่ได้หรอกอันนี้ต้องทำกันเองนะ ขอบคุณร้านปลาหมึกนะ ขอให้ทำ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ปลาหมึกที่อร่อยอย่างเงี้ย
อันนี้
ออกให้ลูกเพจพี่ญาและก็ เอฟ ซี พี่เป็นเอก เอฟ ซี ตะเวนตะเวนแดก
ตะเวนแดก
ชาแนล
สะเออะแดก
เออแดก ชาแนล ให้เขาได้มากินแล้ว ให้เขาชมหนูนะ
ค่ะ
หนู
คือน้ำจิ้มมันยังอยู่ในปากอยู่เลยเนี่ย
อืมอร่อยมาก
ใช่
ใช่ใช่
คอน คอนเซปต์พี่ญาก็คืออร่อยและถูก
ยังแซ่บอยู่เลย
และดี
และดีด้วย
ใช่ครับเนี่ยน้ำจิ้มมันยังอยู่ในปากผมอยู่เลยรสชาติมันยังอยู่เลยครับ
อร่อยถูกเอออร่อย อร่อย
นี่ถ้า
พี่ญาแต่คือวันนี้พี่ญามี
ทำสุดฝีมือเลยค่ะ ไม่เคยมะนาวแพงก็ผักชีแพงก็เหมือนเดิมทุกอย่าง
อ่าไป อ่า
ครับ
ก็คือพี่ญามีตัวแทนแดกแทนแล้วตอนนี้ <laughs> พี่ญาจะไม่แดก ถ้าคุณรับไม่ได้ เวลาเราติ คุณก็ไม่ต้องเอามาให้เราชิม เพราะว่าเราน่ะ ก็คือเราก็ ถามว่าเรากินแล้วเราก็ต้องบอกตามตรงอะ
ครับ
ว่ามันดีหรือไม่ดีใช่ไหม
ครับ ใช่
มันได้หรือไม่ได้อะเราต้องพูดกันตรงๆไงแต่ถ้าคนไหนไม่พร้อมที่จะออกสื่อก็บอกว่าพี่ญา
ครับ
ไม่พร้อมที่จะออกสื่อเราจะได้ไม่ต้องถ่าย
อ่า
นะ คือเราอะเคารพการตัดสินใจของทุกคนแหละ
ครับ
แต่ว่าในเมื่อคุณบอกว่า ตอนแรกคุณบอกว่าออกสื่อได้ อ่ะตอนแรกนะมานะพี่ญาถ่ายเลยถ่ายเลยหนูให้ถ่ายถ่ายได้เลย
ครับ
แต่พอเราถ่ายไปแล้ว แล้วมันไม่อร่อยแล้วเราพูดความจริงเนี่ย พอเราไปลงปุ๊บเนี่ย ก็ไปลาม่าไปว่าคนลงคลิปใช่ไหมเหมือนไปว่าพี่เอกอะนะ คือทีเนี้ยมัน มันไม่โอเคไงพี่ญาคิดว่าเราต้องฟังคำตัดสินของ คนที่เข้ามาคอมเมนต์อะไรเนี่ย ก็คือ ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะออกสื่อคุณก็ไม่ต้องเอามา
ครับ
นะ เรา
ก็คือไม่ต้องเอามาให้ชิมเลยถ้าไม่พร้อมออกสื่อ
คือถ้า ใช่
ครับ
ถ้าไม่พร้อมออกสื่อก็พูดออกมาเลยว่าไม่ให้ออกสื่อ เราก็จะไม่ให้ออกสื่อนะ แต่ตอนแรกคุณบอกให้ออก แต่พอเราออกไปแล้วคุณบอกไม่โอเค
ใช่
มันไม่ได้อีก
ครับ
นะ เราก็
แต่แต่ว่าใครที่จะให้พี่ญาชิมออกสื่อก็บอกพี่ญาเดี๋ยวพี่ญาก็จะออกให้
เออ ใช่ แต่คนไหนไม่ออกสื่อพี่ญาก็ไม่ออกให้
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ญาก็จะเขียนให้เขียนเบอร์โทรไว้แล้ววางไว้เดี๋ยวพี่ญาก็ชิมที่หลังให้
อ่า ใช่ แล้วพี่ญาชิมทีหลังให้ไง
ครับ
เราทำอะไรเราก็อยากให้สบายใจกันทุกฝ่ายนะ
ครับ ใครที่อยากจะโปรโมทร้านสมมติว่าวันหนึ่งมาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าจะผ่านไม่ผ่าน
ใช่ ถ้ามันผ่านเราก็โปรโมทให้ฟรี
ครับ
เราไม่ได้เรียกเงินเก็บอะไรเลยเราโปรโมทให้ฟรี
ครับ
แล้วคนที่สำเร็จมันก็เยอะไง
ครับคนที่ดังไปจากพี่ญาก็เยอะ
เออ เยอะ
ไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะไม่ใช่ว่าคุณมาแล้วคุณจะเสียประโยชน์อย่างเดียว
นะ ได้ประโยชน์
บางครั้งคุณไม่ลงที่ร้านพี่ญาแต่คุณได้ชื่อเสียงของร้านคุณที่คุณขายอ่ยู่
ใช คุณได้ชื่อเสียงไปแล้วคนไปตามซื้อคุณถึงร้านเลยนะ
ครับ
นะ คิดได้ดีๆก่อนที่จะมานะว่าฟังคำติชมได้ไหม
อ่า ครับ
ขอบคุณมากทุกคนที่มาบ้านเราเนาะ
ครับ
เยอะมากเลย
เยอะมากครับวันนี้
ราคาส่งเอาแค่อันเดียว เอาแค่กล่องเดียวอย่าไปเอาเยอะ
สองร้อยพอดี
ยาใกล้ครบแสนแล้วนะ มีคนคอมเมนต์มาในเรื่องคิดมากเลย รอนิดนึงครับใกล้ครบแสน ที่ผมมีแบรนด์นะ มีแบรนด์นะ ใช้สิบปีเลยให้ทุกคนเอารสชาตินี้ไปทำขาย ไม่ซื้อครับ ไม่ซื้อครับทดลองทดลองผมได้นะ อยากทดลองผมได้ผมซื้อ เพราะผมประสบการณ์ ยี่สิบกว่าปี เจอพี่ยาจะ เจอพี่ยาเดินเดินได้กินได้
มาตะเวนแดก
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เคยกินแล้วพี่ยา
ตะเวนแดกเขาอยากกิน
มันเคยกินแล้วพี่ยา
ต้องตะเวนแดก เอกไปไหนวะ
มานี่ครับอยู่นี่ครับ
เอาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว เอ็นเอ็นมันก็กินทุกวันจะกินอีกเหรอ